สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานโดยอ้างอิงแถลงการณ์ของพานกงเซิงผู้ว่าการธนาคารกลางประเทศจีนหรือว่า PBOC ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับว่าธนาคารกลางจีนนั้นปรับลดอัตราส่วนสำรองสำหรับธนาคารพาณิชย์หรือที่เรียกกันว่า Reserve Requirement Ratio ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เพื่อสร้างสภาพคล่องให้ประเทศและก็กระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจครับ โดยนายพานได้กล่าวว่าการลดอัตราส่วนดังกล่าว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจำนวนเงินสดที่ธนาคารต้องสำรองจะเพิ่มสภาพคล่องระยะยาวราว หนึ่ง ล้านล้านหยวนหรือประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า แสนล้านดอลลาร์แก่ตลาดครับ ทางด้านของนักวิเคราะห์สำนักข่าวบลูมเบิร์กก็เปิดเผยว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเลยที่ผู้ว่าธนาคารกลางจะประกาศปรับลดอัตราส่วน Triple R โดยมีการเปิดเผยนะครับในแถลงการกับสำนักข่าวเพราะว่าปกติแล้วคณะมนตรีรัฐกิจสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเป็นคณะรัฐมนตรีของจีนจะบอกใบ้ถึงการเคลื่อนไหวก่อนจากนั้นทางธนาคารกลางจีนเองจะค่อยมีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ครับ สถานการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความผิดหวังที่เพิ่มขึ้นกับการตอบสนองของรัฐบาลต่อความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่หดตัวอย่างต่อเนื่องความเชื่อมั่นนั้นเลวร้ายและหุ้นจีนรวมไปถึงฮ่องกงก็สูญเสียมูลค่าตลาดมากกว่า หก ล้านล้านดอลลาร์นับตั้งแต่จุดสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านของเซินเหมิงกรรมการผู้จัดการของชันสันแอนด์โคในปักกิ่งได้กล่าวว่าการประกาศลด Triple R ในครั้งนี้เนี่ยนะครับผมและมีการประกาศแบบล่วงหน้าด้วยก็แสดงให้เห็นว่าไม่มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพอื่นใดที่จะยับยั้งความปั่นป่วนในตลาดของจีนได้อีกแล้ว ถึงอย่างนั้นปฏิกิริยาของตลาดก็มีความหลากหลายโดยนักวิเคราะห์นั้นมองว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวจะทำให้สภาพคล่องสูงขึ้นก่อนวันหยุดตรุษจีนและก็มีผลกระทบในวงกว้างต่อเศรษฐกิจจีนอาจจะถูกจำกัดครับ บทวิเคราะห์ของบลูมเบิร์กอธิบายต่อว่าการลด Triple R นั้นจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับธนาคารสามารถขยายสินเชื่อให้กับลูกค้าและซื้อพันธบัตรเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยที่ผ่านมานะครับ ธนาคารกลางปรับลด Triple R สองครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม โดยลดครั้งล่าสุดนั้นเกิดขึ้นในเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ นี่ก็คือข่าวที่เราต้องติดตามนะครับนั่นคือเพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศจีนนั้นยังดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทุกท่านขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล็อตแลก บี วาย ดี Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ ไอ บี ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ลูกค้า ไอ บี จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ สอง ลูกค้า ไอ บี นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ ห้า lot size หรือ Commodity สิบ lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ สาม เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า ไอ บี มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ